นี่พวกเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมบริษัทประกันเขาถึงสามารถตรวจสอบประวัติสุขภาพของเราได้ อันนี้ก็ต้องมาบอกเลยนะว่าเนื่องมาจากว่า New Health Standard นั่นเองที่ทางบริษัทประกันเนี่ยจะมีข้อความอันนึงให้เราเซ็นก่อนที่การทำประกันเนาะก็คือบริษัทประกันจะสามารถตรวจสอบประวัติสุขภาพของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในประเทศหรือต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก่อนเซ็นเนี่ยลองอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนเนาะแต่อันเนี้ยไม่ได้แปลว่าบริษัทประกันเขาจะเอาเปรียบเรานะบริษัทประกันเองเนี่ยก็ต้องปกป้องตัวเองเหมือนกันเพราะมีลูกค้าหลาย ๆ คนที่ปกปิดปัญหาสุขภาพ และหวังว่าทำประกันเพื่อที่จะไปเคลมบริษัทประกันนั่นเอง อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าใจเขาใจเราเนาะแต่ยังไงซะประกันก็เป็นสิ่งที่ดี และพี่กิตก็แนะนำด้วยว่าถ้าเราสามารถมีประกันสุขภาพส่วนตัวได้ก็ซื้อเพิ่มเถอะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราจะพบเนาะว่า เงินก้อนใหญ่ที่เราต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่สามารถจ่ายได้เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับชีวิตเราได้มากเลยทีเดียว และเพื่อนๆล่ะเป็นห่วงกับข้อตรงนี้หรือเปล่าลองเล่าให้พี่กิตฟังหน่อย